จะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเชมิ โมพุทธายะ พระพุทธไตร
เอวะ
รัตน ญาณ
มะ
มานีนพรัตน์
อาหังวัน
สีสาหัสสะสุธรรมา
หังวัน
พุทโธธัมโมสังโฆ
อาหังวัน
ยะถาพุทโมนะ
พุทธ
พุทธ
ธัมมะ
บูชาธัมมบูชาสังฆ
นะโมพุทธ
บูชา อาคีทานังวะลังคันทัง
พระ ไตรรัต นะ
สีวารีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต
พุทโธ
อา
ยะ
หังวันทามิทาตุโย
พุทธาปุ
อาหังวันทามิสัพพโส
ธา
พุทธธัมมาสังฆปูเช
วรัง สีวลี
มิ นะโมพุทธายะ
หังวัน
พระพุทธไตรรัตน
หังวันทา
ญาณ มานีนพรัตน์
อาหังวัน
สีสาหัสสะสุธรรมา
พุทธ
พุทโธ
ธัมมะ
ธัมโมสังโฆ ยะ
นะโม
ถาพุทโมนะ
พระพุทธ
พุทธ บูชาธัมม
ไตรรัตน
บูชาสังฆ
นะโม
บูชา
สี
อาคีทานังวะลังคันทัง
พุทโธ
สีวารีจะมหาเถ
ยะ
รัง อาหังวันทามิทุระโต
พุทธา มะ อา
อาหังวันทามิทาตุโย
วรัง
อาหังวันทามิสัพพโส
สีวลี อาเท
พุทธ
อาหัง
ธัมมาสังฆปูเชมิ
อาหัง
นะโมพุทธายะ
อาหัง
พระพุทธไตรรัตน ญาณ
พุทธ
มานีนพรัตน์
ธัมมะ สัง เทมิ
สีสา
นะโมพุท
หัสสะสุธรรมา พุทโธ
ธาพุทธ
ธัมโม
ไตรรัตน
สังโฆ ยะถาพุทโมนะ
นะ สี
พุทธ บูชาธัมม
พุทโธ
บูชาสังฆ บูชา
ยะถา
อาคีทานังวารังคันธัง
พุทธาบูชาธรรมะ
สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต
สีวะ
อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส
อาหัง
พุทธธรรม
อาหัง
สังฆปูเชมิ
พุทธ
นะโม
ธรรมะ
พุทธายะ
ปูเช
พระพุทธ
นะโม
ไตรรัตนญาณ
พระพุทธ
มานีนพรัตน์
ไตรรัตน ญาณ
สีสา
มาหินพ
หัสสะสุธรรมา
สี
พุทโธธัมโมสังโฆ
พุทโธ
ยะถาพุทโม
ยะ
นะ พุทธบูชาธัมม
พุทธ บู
บูชาสังฆ
มะ สังฆ
บูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ
สีวะ เท
รัง
อา
อาหังวันทามิทุระโต
อาหัง
อาหังวันทามิทาตุโย
อาหัง
อาหังวันทามิสัพพโส
พุทธ ธรรมะ
พุทธ
ปูเช
ธรรมสังฆ
นะโม
ปูเชมิ นะโมพุทธายะ
พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ
พระพุ
มา
ทธไตรรัตนญาณ มานีนพรัตน์
พุท
สีสหัสสะสุธรรมา
ยะ
พุทโธธัมโม
พุทธ
สังโฆ
บู
ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมม
สังฆ
บูชาสังฆ
สีวะ
บูชา
มะ
อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต
พุท
อาหังวันทามิทาตุโย
นะ
อาหังวันทามิสัพพโส
พระ ธไตรรัตน
พุทธธัมมาสังฆปูเชมิ
มา สี
โมพุทธายะ
พุทโธ
พระพุทธไตรรัตน
ยะ
ญาณ มานีนพรัตน์
พุทธ บูชา
สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเท รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาทิทานังวารังคันทัง สีวารีจะมหาเท รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาทิทานังวารังคันทัง สีวารีจะมหาเท รัง อาหังวันทามิชุระโต อาหังวันทามิชาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังคันธ สีวารีจะมหาเถ รัง อาหังปันธามิทุระโต อาหังวันทามิชาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตร รัตน ญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิทานังวารังคันทัง สีวารีจะมหาเถ รัง อาหังปันธามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตร รัตน ญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมม บูชาสังฆ บูชา อาทิทานังวารังคันทัง สีวารีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมม สังฆ ปูเช มิ น้อมไปมหาจักรพรรดิน้อมบารมีหลวงปู่ น้อมผู้รักที่เราสร้างขึ้นและอธิษฐานไว้ แผ่ไปทั้งสามโลกธาตุ โลกโอปปาติกะมนุษย์และสัตว์วิญญาณทั้งหลายที่ยังเวียนว่ายตายเกิด สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับข้าพเจ้าทั้งหมด แผ่ไป ของพลังงาน บริเวณนี้บริเวณไกลไป สัพเพพุทธาสัพเพ ธัม มาสัพเพ สังฆา ภาราป ตาป เจกานัน จะยังภาลัง อาระหันตานันจะเต เช นะ ราคังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาราป ตาป เจกานัน จะยังภาลัง อา ระหันตานันจะเต เช นะ ราคังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา ภาราป ตาป เจกานัน จะยังภาลัง อาระหันตานันจะเต เช นะ ราคังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐานมิ ธัมมังอธิฐานมิ สังฆังอธิฐานมิ ผู้ที่มาสวดมนต์ร่วมด้วยกันนี้ก็ขอให้มีความกรุณาเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลกันในการเวียนว่ายตายเกิดนะเจ้าค่ะ มนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งหลายช่วยเหลือเกื้อกูล กันพบเจอแสงสว่างทางทางโลกและทางธรรม ชีวิตังเม ปูเช มิ ธัมมังชีวิตังเม ปูเช มิ สังฆังชีวิตังเม ปูเช มิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครูอุปัชฌาย์อาจา ริย คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทา มิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ สาธุอายุวันโนสุขังสตัง สาธุ ขอขอบพระคุณญาติธรรมผู้ที่เข้ามา ผู้ที่เข้ามาสวดมนต์ร่วมกันนะเจ้าค่ะ ขอบุญกุศลนี้ ส่งไปทุกผู้ทุกคนที่มีส่วนร่วมบันทึกบุญไปด้วยกัน บันทึกพระมหาจักรพรรดิไปพร้อมๆกันนะเจ้าค่ะ ขออนุโมทนา ขอฝากกระแสบุญนี้ไปทุกรูปทุกนาม ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับข้าพเจ้า ทั้งชาตินี้และชาติหน้า อนาคตปัจจุบันไปอนาคตข้างหน้า อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ ขอฝากกระแสบุญไว้ในคลื่น YouTube นี้ เป็นธรรมทานการสวดมนต์นะเจ้าคะ สาธุ ขอให้เฮงๆรวยๆ ทุกผู้ทุกคนนะเจ้าคะหลวงปู่ มาบันทึกบุญ ต่อไปเราก็จะสวดมนต์ตอนเย็นแล้วก็ถ่ายทอดสด บันทึกบุญกับหลวงปู่ไปเรื่อยๆ ขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ทุกๆคนค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมส่งกำลังใจกัน สวดมนต์ไปด้วยกัน บันทึกจักรพรรดิไปด้วยกันนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ ขอจบไลฟ์ก่อนนะคะ ขอลงไลฟ์ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ หลวงปู่เจ้าค่ะ ผู้ใดมีโชคก็ขอให้คนที่เข้ามารับชมรับฟังได้มีโชคนะคะ มีกำลัง ขอขอบพระคุณนะคะ เพื่อนๆพี่ๆบ๊ายบายค่ะ